ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับที่นักแสดงหนุ่มมากความสามารถครับคุณเตตะวันหนุ่มคนนี้เนี่ยมักจะแชร์เรื่องราวขำๆให้แฟนคลับได้อ่านเสมอล่าสุดนี่ไปสายขี้ลืมซะแล้วเหรอ
จะบอกว่าความโก๊ะเนี่ยเขาเล่าเองเราไม่ได้เป็นคนกุเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วสำคัญเวลาเขาเล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการลืมนั่นลืมนี่เนี่ยมันน่ารักหน้าตาดีโก๊ะแค่ไหนก็น่ารักล่าสุดเนี่ยลืมขี้ลืมจะเหนือท่านตรงหูเพชรแม่หายตามห้างเขาเล่าสนุกมากต้องให้เขาเล่าให้ฟังเชิญค่ะ
ครับ เชิญครับน้องเตครับ
ครับยังมีงานทำอยู่เรื่อยๆครับผมยังดีใจครับผมขอบคุณมากๆทุกคนที่แบบที่สนับสนุนครับ
เยอะแบบเนี้ยพักผ่อนไหมบางทีเราก็เหมือนเบอร์เบอร์
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องพักก็ได้ครับผม
ไม่เราเหมือนเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยบาง
ไม่เบลอเลยครับ
ไม่เบอร์นะ
ใช่ใช่
เออ
ไม่มีครับผมใช่เรามี product หลายตัวช่วยกันครับผม
ลืมอะไรทิ้งทิ้งขว้างๆอะไรไว้ไหม
วันนั้นลืมหูฟังไว้ ที่คอนเสิร์ตครับก็ลืมไปแล้วว่าลืมไว้ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจนแบบเหมือนพี่แจ็คเอามาคืนให้ก็ถึงรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าลืมไปว่าจะมี plan ไปตรวจสุขภาพอยู่ครับประจำปีปีนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยครับอ๋อเป็นคนความดันต่ำด้วยครับใช่ไหมเราอาจจะต้องช้ากว่าเพื่อนนิดนึง
อ่ะสรุปได้บ้านอย่าง
ตอนนี้ก็วนกลับมาที่เดิมครับเป็นที่ที่ตอนแรกเรา give up ไปแล้วแต่ว่าเจ้าของเขาติดต่อกลับมาเราก็เลยเดี๋ยวนัดเจรจาเขาทีแบบดีลเขาทีว่าจะเป็นยังไงครับผมคือเป็นที่เราอยากได้ที่สุดแต่ว่าเหมือนทางเจ้าของเขายังไม่อยากขายอะไรเงี้ยก็เลยแบบพับไปแล้วแล้วก็ดูที่อื่นเนี่ยจนตอนนี้หาไม่ได้เหมือนเขาก็กลับมาในช่วงที่เราเนอะใจเรายังว่างอยู่พอดี
คำว่าขี้ลืมบางคนเพิ่งเป็นนะพี่อุ่นนะ
ครับ
แบบคำว่าโก๊ะเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่านิสัยส่วนตัวความน่ารักโก๊ะได้ก็น่ารักดีแต่ว่าขี้ลืมนะเขาทำอะไรหลายอย่างไงงานก็เยอะไง
ใช่คือความโก๊ะผมว่ามันเป็นความน่ารักอ่ะ
โก๊ะกับขี้ลืมพี่อุ่นว่าพี่อุ่นเป็นคนยังไง
ผมว่าผมเป็นคนขี้ลืม
ใช่ไหม
ผมจะเลยโก๊ะไปแล้วผมจะลืมเยอะ
พี่ล่ะ
เดี๋ยวเล่าหลังไมค์แล้วกัน
เยอะเหรอ
<laughs> เยอะเยอะ